สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์นะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางนะคะ ไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะ หวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ หรือว่าหวยรายวันนะคะนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะนะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะนะเราก็เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังนะคะ ขอสับไปก่อนนะคะ เราก็มาดูพร้อมๆกันนะคะ ดูนะคะ สลับจับคู่กันนะ หก ศูนย์ หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งนะคะทุกคน หกศูนย์หนึ่งนะคะหกศูนย์หนึ่งขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ